สวัสดีค่ะ บ้านภัทรโครเชค์ค่ะ วันนี้เราจะมาทำที่รองแก้วกันแบบง่ายๆนะคะสำหรับมือใหม่ก็ทำได้นะสำหรับตัวนี้นะคะ คลิปนี้พัดจะใช้ฝ้ายดิบนะคะ เป็นเส้นฝ้ายดิบเนาะ2เส้นนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าตัวเส้นเขาจะขนาด 16 นะคะ แต่พัดใช้ 2 เส้นควบนะคะชิ้นงานที่ได้นะ ก็จะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ 4 นิ้วครึ่งเนาะ ก็รองแก้ว ได้น่ารักน่ารักนะคะ นะ ถ้าใครถูกใจนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ พัดจะทำคลิปง่ายๆเนาะ สำหรับมือใหม่ก็ทำได้นะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มหัดถักเนาะ เราจะทำเป็นวงกลมนะคะ เป็นวงกลมแบบนี้ เนาะ เพื่อที่จะดึงนะคะ เริ่มต้นด้วย มองเห็นไหมเอ่ยนะคะ เริ่มต้นด้วย โซ่นะคะ แล้วก็ลองดึงดูว่าห่วงเขาสามารถ ดึงได้ไหมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะดึงปิด นะคะ โซ่3ค่ะ 2นะคะ 1 2 3นะ แล้วก็ โซ่อีก1นะคะ แล้วก็พอคอค่ะ เราจะทำทั้งหมด 12 หลักนะคะ ใน พอคอ 12 หลักนะคะ พอคอ1 แล้วก็สลับกับโซ่1นะคะ เนาะ แล้วก็พอคอ ทำทั้งหมด 12 หลักนะคะ รวมกับ หลักแรกที่เราขึ้นโซ่นะคะ 3 ทำไปพร้อมกันเลยจ้า 4 เช้าๆอากาศดีๆนะคะ เรามา ถักโครเชต์ฝึกสมาธิกันนะคะ 5 6 นะคะ เราพยายามเก็บปลายนะคะ เพราะว่าเราจะดึงนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ แล้วก็หลักที่ 7 8ลืมนะคะ ลืมโซ่ขั้นระหว่างหลักนะคะ 8 เนาะ แล้วก็อย่าลืมโซ่ขั้นนะคะ 9 เนาะ ก็ 10นะคะสำหรับมือใหม่เราก็ค่อยๆทำไปนะคะเนาะฝึกไปเรื่อยๆนะคะ11 12นะคะแล้วก็โซ่ปิด จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเคแล้วก็ดึงไว้นะคะแล้วเราก็มาดึงปลายได้ ตรงนี้นะคะเขาจะชิดกัน ดึงให้ชิดเลยนะคะจะเป็นชิ้นงานแบบนี้เนาะ จะได้ชิ้นงานลักษณะแบบนี้นะคะ นะคือใครที่เพิ่งเริ่มหัดถักโครเชต์นะคะคือพันแนะนำให้เริ่มหักจากที่รองแก้วรองจานงานชิ้นเล็กๆไปก่อนนะคะเราจะได้มีกำลังใจเนาะเมื่องานสำเร็จแล้วอุ้ยเราจะได้ชื่นชมผลงานของเรานะคะแล้วก็ซีปิด ซีปิดเลยค่ะ นะ แล้วเราก็เริ่มนะคะโซ่1 2แถวที่2นะคะ แล้วก็ พอคอลงในช่องว่างเลยนะคะ นะคะ พอคอ1แล้วก็โซ่ แล้วเราก็พอคอลงตรงช่องว่างช่องนี้ช่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะพอคอ2หลักนะคะแถวที่2จำง่ายๆเนาะสำหรับลายนี้เขาจะเป็นลายง่ายๆนะคะ1 2แล้วก็ โซ่แล้วก็ลง นะคะพอคอ2หลัก1 2นะคะแล้วก็โซ่1 2ทำไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับมือใหม่ถ้าใช้2เส้นควบนะคะระวังนิดนึงนะแต่ถ้าเป็นฝ้ายดิบตัวเนี้ยคือค่อนข้างถักง่ายเขาจะไม่ค่อยลื่นนะคะคือแนะนำเลยเนาะสำหรับมือใหม่นะคะใครที่อยากถักเป็นผ้าพันคอเป็นเสื้อนะคะตัวนี้ใช้ได้เลยนะ สำหรับไหมตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่แล้วก็มือเก่าชิ้นงานสวยด้วย นะคะ ส่วนพัดคือเป็นคนที่ชอบชิ้นงานที่ค่อนข้างจะ วินเทจนิดๆเนาะ งานก็จะเป็นออกแบบฝ้ายดิบๆสวยนะคะ 1 2 นะคะ ถักง่ายสำหรับมือใหม่ชิ้นงานสวยแน่นอนนะคะ แล้วก็โซ่นะคะเราทำไปพร้อมกันเรื่อยๆนะคะ ใครที่ยังไม่กดถูกใจช่องบ้านภัทรโครเชต์นะคะ งานฝีมือบ้านพัดนะคะ กดถูกใจไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพัดจะทำคลิปใหม่ๆลงเรื่อยๆนะคะ สำหรับมือใหม่เนาะ มือใหม่หัดถักโครเชต์นะคะ เมื่อจบแล้วนะคะ เราก็จะได้ นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่อง แล้วก็ซีปิดเลยจ้า ซีปิดแทงเข้าไป นะคะ ปิดลงไป นี่คือแถวที่2เราจะได้ลักษณะงานแบบนี้ นะคะ มาขึ้นแถวที่3 แถวที่3นะคะ เมื่อเราซีปิดแล้ว เราก็จะโซ่จิ้มลงไป นะคะ ก่อนเนาะ แล้วก็มาขึ้นตรงช่องว่างตรงนี้นะคะ ซีปิดก่อน นะคะ แล้วก็โซ่2 1 2 แล้วก็พอคอตัวเนี้ยนะคะ แต่ละช่องเราจะพอคอ3หลักนะคะ แถวที่3 จำง่ายๆนะคะ ลายเนี้ยลายง่ายนะ แถวที่1ก็พอคอ1หลัก แถวที่2ก็พอคอ2หลัก แถวที่3พอคอ3หลักค่ะ นะคะ 1 2 3 นะคะ ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็โซ่ปิด แล้วก็พอคอ3หลักไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวพัดขอทำเร็วนิดนึงนะคะ 3 แล้วก็ สำหรับใครที่ ถักโครเชต์นะคะ พัดมีเคล็ดลับนิดๆในการรักษาข้อมือมาฝากนะคะ เมื่อเราทำงานเสร็จนะคะ วางเข็มเนาะ วางเข็มหรือว่าทำงานประจำเสร็จ มือแช่น้ำอุ่นตอนเย็นนะคะ จะช่วยได้เนาะ เพราะว่าปัญหาของช่างถักนะคะ คือเขาจะปวด ข้อมือปวดนิ้วเนาะ นิ้วล็อกนะคะ คือการแช่น้ำอุ่นในตอนเย็นช่วยได้ ตอนเย็นหรือตอนเช้านะคะ สามารถช่วย รักษาอาการพวกนี้ได้นะคะ รักษานิ้วเราด้วยเนาะ ตัวนี้เป็นลายง่ายๆนะคะ เป็นลายพื้นฐานลายฝึกหัดเลยก็ว่าได้นะคะ และเรายังได้ชิ้นงานเก๋ๆไว้แต่งบ้านไว้ใช้รับแขกได้เนาะ นี่นะคะคือปัญหาเวลาเราถัก2เส้นควบเนาะสำหรับมือใหม่นะคะ คือการพันด้ายจะพันไม่หมดนะคะ คือวิธีแก้เราต้องดูหัวเข็มที่มันเข้ากับขนาดของเส้นด้ายนะคะ แต่ถ้าเป็นงานที่แบบ2เส้นควบแบบเนี้ยที่ไม่กอเรียงเส้นใหญ่ งานเขาจะสวยนะคะ งานเขาจะมีเอกลักษณ์ งานเนี้ยบสวยไปอีกแบบนะคะ ส่วนตัวพัดชอบนะ นะคะ ช่องนี้ช่องนี้ นะ แล้วก็ ก็ปิดนะคะ ปิดเลยแถวที่3นะคะ แถวที่3ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขออภัยค่ะ เรามาเริ่มต่อแถวที่4 แถวที่4เราก็จะพอคอ4หลักค่ะ ที่พัดบอกเลยนะ เริ่มตรงนี้นะคะ 1 2 แล้วก็พอคอ4หลัก 1 2 นะคะ รวมกับ โซ่ขึ้นใหม่ด้วยนะคะ 3 ช่องแรกเนาะ 4 นะคะ แล้วก็ โซ่1ไปเลยจ้า พอคอ4หลัก 2 3 4 แล้วก็โซ่1 2 3 และก็4งานฝ้ายดิบตัวนี้คือสวยมาก พัดบอกเลยนะคะ คืองานสวยงานเก๋เลยนะคะ ถักง่ายด้วย เหมาะสำหรับมือใหม่และก็ช่างผู้ชำนาญงานนะคะ 4 นะ 1 2 3 แล้วก็ 4 ค่ะ 1 2 3 4 แล้วก็โซ่ 1 1 2 3 4 ก็โซ่ 1 1 2 3 4 แล้วก็โซ่ 1 1 2 3 4 โซ่ 1 ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ นะถ้าใครสนใจนะคะที่รองแก้วผ้าปูโต๊ะสามารถ สอบถามเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวพัดจะทำ คลิปใหม่ๆนะคะสำหรับการถักแบบง่ายๆเริ่มต้นนะคะ เนาะ 4นะคะแล้วก็โซ่ 1เนาะลายนี้นะคะคือพัดเห็นบางท่านนะคือเอาไปประยุกต์เป็น ต่อดอกเสื้อ ด้วยนะคะ นะ ชิ้นงานก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ได้4แถวแล้วนะคะต่อไปเราจะทำริมนะ ก็เหมือนเดิมค่ะ โซ่มา X มาก่อนนะคะ X มาถึงตรงกลางหลักที่3นะคะแล้วเราก็ขึ้นโซ่5นะคะ1 2 3 4 5นะคะแล้วก็ เข้าไปตรงกลาง ของช่อง ก็โซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็จิ้มตรงกลางนะคะหลักที่3ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบนะคะ4 5นะคะ3 4 5แล้วก็จิ้มตรงกลาง1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะคะชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ คลิปนี้ขอทำเร็วนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าอัดตอนเช้าเนาะอัดช่วงเช้านะคะ3 4 5คือ จะรีบไปส่งลูกนะคะ เนาะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ1 2 3 4 5ลายนี้เราสามารถ ฝึกเด็กทำได้นะคะ เนาะฝึก อย่างน้องที่บ้านนะคะพัดก็ให้ทำ กี่โมงแล้วจ๊ะ
6:59
3 4 5เดี๋ยวสักครู่นะคะเนาะ4 5นะคะ4 5จบชิ้นงานนะคะ พอเรามาลงตรงนี้นะคะ 1 2นะคะพอเราจะจบนะคะเราถักโซ่ขึ้นมา2แล้วก็พันเข็มจิ้มเข้าไปตรงจุดเริ่มต้นนะคะ เนาะ พอขอขึ้นมาแบบนี้นะคะเราก็จะได้เส้นตรงกลาง นะคะ เราก็จะได้มาจุดเริ่มต้นตรงปลายยอดนะคะ ของแถวสุดท้ายเก็บริมนะคะเราก็จะพอคอลงไปในช่องนี้นะคะ8หลักนะคะ เริ่มเลยจ้า1 2 3 4 5 6 7และก็8นะพอได้8เราก็มา x ตรง กลางของ ช่องถัดไปงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะลักษณะงาน แล้วเราก็มา พอคอ8หลักเหมือนเดิมจ้ะ ทำไปเรื่อยๆจนรอบนะคะ 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ แล้วก็มา X ตรงอีกช่อง นี่นะคะ งานก็จะได้เป็นชิ้นแบบนี้ เราก็จะถักแบบนี้จนวนรอบนะคะ ก็จะเป็น งานก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ คืองานสวยงาม เนาะขนาดพอดีนะคะ เอาเป็นรองแก้วน้ำรองแก้วกาแฟได้สวยเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พัดขอบพระคุณนะคะ อย่าลืมกดถ้าใครถูกใจนะคะ กดถูกใจไว้แล้วก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ